เยนาช่วยดูด้วยนะ ว่าในเรือนร่างของฉัน มันเต็มไปด้วยเครื่องประพันธ์สันฐานที่มันช่างสวยงามอยู่แล้ว ถ้าแกจะมาสั่งสอนให้ฉันไปแต่งตัวใหม่ แกไปแต่งตัวเองเถอะ
ฉันทำไม ฉันก็เป็นของฉันอยู่แบบนี้ แต่ฉันก็ไม่เคยทำให้ใครต้องเสียใจ โดยเฉพาะคุณปู่
คุณปู่เขารักแต่แกเนาะ แกเคยรักคุณปู่บ้างหรือเปล่า แกไม่เคยเข้าใจหรอก ว่าคนอย่างฉัน เดินวนรอบแกทำไม รอบที่หนึ่ง คือพระพุทธ รอบที่สอง คือพระธรรม
พี่ปัด พี่ปัด ขอร้องอะพี่มานั่ง
แต่รอบนี้ คือพระสงฆ์พระสงฆ์ พระสงฆ์ พระสงฆ์จะมาลงทันแก เพราะแกกินน้ำคลองเข้าไปไงล่ะลินา แกเข้าใจใช่ไหม